ก็ต้องหักแล้วป่ะ
โอ้ยเฮียแต่ห้องมูนายพอไม่มีฮิวไอ้สัส
เอาฮิวมาเอาฮิวมา
เฮ้ยเอาอย่างงี้ก็มันต้องผมต้องเล่นอะไรเนี่ย
โลกิโลกิโลกิ
เล่นฮิวไงเล่นฮิวไงเล่นฮิว
ฮะ
เอาโลกิ
ฮะโลกิ
โลกิโลกิ
เอ้ยอ๋อมัน
ฮิวสามเลยไม่ได้ไม่ได้
ฮิวสามเลยคิดว่าแบบเลือดเลือดเลือดไม่มีวันลดอะ
เกินเอาได้ได้
เอาคิวจำตาก่อนหน้านั้นไม่ได้เหรอที่แม่งเล่นฮิวสามตัวไล่ยิง carry เป็นขี้เลย
แปดนี่ ไปก่อน
แต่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 เขาจิก็ก็จะไม่โดนฮิวอยู่ดีนะเพราะเขาจิอยู่สูงเกินไป เฮ้ยใครตดอ่ะเขียวๆรอไปแล้วมา
ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นเห็น
เฮ้ยเปิดประตู
เห็นเห็น
ใครขังข้า
ลองเล่นฮักดิเล่นยากเหรอ
ว่า
เนี่ย
เล็บชิปทำอะไรได้
ว่าแค่กระทืบกระทืบกระทืบ
ปาระเบิด
พอปลาพอปล่อยสายฟ้ามาจะชาร์จพลัง
กายล่างดิกายล่างดิกายล่างดิกายล่าง
ไปล่างเลยเหรอ
เอ้ยกายไปเลย
เกินขี้ขวามเลยได้ตบพลังใส่
ตบบ้องหู
เล็บชิป
อันนั้นมันตกของมาตะเว้ย
กด E กด E คือทำที่อะไรวะเนี่ย
วันนี้เด็ก
ยิงสตันยิงรถขา
เฮ้ยเย็ดเคกูแม่งโคตรผู้นำทัพเลยว่ะเชโคตรเท่ดูตูดิ
เออมึงกดจะไปบาครั้งเลยนะ
กดทำไมวะอ๋อกระโดด
มันชาร์จได้เว้ยชาร์จโดดไปหาดูเข้าอ่ะเข้าโดดออก
อ๋อมันทุบพื้นให้เลยกูไม่ต้องกดคลิกซ้ายคลิกขวา
ใจเย็น
ๆหมอแปลกไอ้สัตว์หมอแปลกเหรอแปลกไหม
นี่ฮิว
นี่กูกำลังเอ้ยโอดันไม่ได้กูกำลังไอ้นี่มาเลยเอ้ยโอ้โหพวกไพ่
คุณจีคุณจีต่อยต่อยไอ้ตอมเลยปะตอมมันนะ
อยากอยู่ครับแต่ผมโผล่ไปผมขี้แตกเลย
เฮ้ยลงหน่อยให้
พี่
เลยพูดเลยพูดเลยพูดเลยลงอะไรพูดเลย
ตายแล้ว เฮ้ยหมอแปลกเอาผมหมอแปลกเอาผม
หมอแปลกเฮ้ยอยู่อยู่
เฮ้ย
เอ้ยโดนโดนโดนแทงล้วงเหรอ
คิวคือ
โอ้ย
เลือดมันเยอะแต่ผมยืนสู้ผมก็ตาย
แล้วผมเห็นแบบว่าหมอแปลกกำลังบินไล่อะไรแม่กำลังตีโค้ง
เออ บินไล่แม่งตี
แปลงร่างเก่าอ๋อกูก็อ่อนแรงอะกูอ่อนแรงแล้วกูกลายเป็นดีว่าเลยกูก็บอกให้กูเล่นดีว่าจริงแม่นกว่าเล่นฮักอีกสัตว์มาดีเหี้ย
เออมามาล้วงเออเกินมาตีมัน
เฮ้ยหลังแตกกูบอกเลยโดนกูไอ้เหี้ย
ฮอกอายอยู่ขวาบนฮอกอายอยู่ขวาบน
เฮ้ยทำไมกูมีออมทิกข้างเอวด้วยวะ
เอาไอ้ล่วง
เอามึงกายล่าง
มีที่เหี้ยอะไรก่อน
เอาเนี่ยไม่เห็นนะกูมีออมทิกอยู่
ไอไปไหนเฮีย
ไม่ได้สิ
เอากูไอ้บ้าเอากู
เอ้ยเหี้ยบักกี้เหรอบักกี้
เออเจอเวนดอลหน่อย
นี่มึงดูดิกูมีออมทิกที่เอวเนี่ยเห็นไหม
บักกี้บานบักกี้ตูดบาน
เออแต่ผมเป็นไอ้เนี่ยเดี๋ยวโซลากะรู้จักปะมีคากล้วยอ่ะ
ปาระเบิดด้วย
โอดินฟอร์ส
แปลงร่างเลย
โอ้ยอะไรวะตี
ข้างหลังข้างหลังไม่ไม่โดนไม่โดนใครเลย
เกินหลังเนี่ย
ไปไกลเกินคิวไม่ถึง
ไม่รู้ถ้า
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยมักกี้ลากกูไปตุ๋ยไอ้เหี้ยมักกี้ลากกูไปตุ๋
ไม่มันมันอันตีเฉย
ย
Need healing need healing
ลำมันจะ
ไอ้เหี้ยมักกี้ลากกูไปตุ๋ยในรู
แต่ว่าคุณจีอยู่ไหนวะมองไม่เห็นอยู่ไหนวะ
need healing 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 need healing
เฮ้ย อยู่ไหนก่อน <laughs> อ๋ออยู่ข้างหลังอะ
นี่อุตส่าห์บินต่ำมาให้เลยนะ
จะตาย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 
ไม่ไม่คือคือผมมองไปบนฟ้าแบบสูงๆเลยว่าอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มักกี้ลากกูไปตุ๋ยในรูไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย
โอ้ยกูเอากูอ่อนแรงอะ
เฮ้ยสวยดีสวยเนี่ย
ช่วยด้วยครับผมโดนหมอหมอแปลกเย็ดตุย
<laughs>
ไอ้เหี้ยหมอแปลกเป็นเชี่ยอะไรกูไอ้เหี้ยกู
ชอบชอบ
กูเป็นตัว damage ไอ้เหี้ย
ชอบชอบตูดตากันเลย
ทำไมทำกูอย่างงี้
มึงรู้เหรอกูกลับไปใครเซียนขนาดไหนวะน้อง เรื่องธนูนี่ขอให้บอกเลยยิงแม่นจะ
ไหนวะไหน ฮักกู
เฮ้ยเป็น เจ ดี ไอ ครับดิกามาโต
กลับมาโต้เออ
โอ้ยกูก็
โอ้ยเหี้ยเกือบฆ่าได้สองตัว
ต่อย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 
เต็มที่เลยวะ ก่อ
เฮ้ยแล้วความเสียงมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอไม่เข้าใจเหรอ
อะไรวะ
เฮ้ยโดดครับพ่อ
เอาอีกแล้ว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 หมอแปลกไม่เอาอีกแล้ว
รอฮิวอยู่รอฮิวอยู่รอฮิวอยู่ ฮิวโอ้โหสวย
สูงหน้าไอ้เหี้ย
กด E แล้วเห็นมันมีดาวมง damage อะไรเลยเนี่ย
อย่าอย่าเวนอมอย่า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 ตลกอย่าตลก
อันติกูทำอะไรได้เนี่ย
ก็เอ่อการล่าเป็นฮักตัวใหญ่เลือดเยอะขึ้นแล้วก็กดคิวอีกทีนึงจะแบบทุ่ม
แล้วก็มีเอ็กซ์คือถ้าเอ็กซ์คิว หนึ่งที
มัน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 ไม่ได้ เอ คิว นะมันมันแค่
มันก็จับ
E ทำอะไร
แบบว่า
ไหนไหนพวกแม่งอยู่
ได้ขออ่าน
ตัวมาตายเลย
นี่เหรอ พวกแม่งอยู่นี่เหรอฮะ
อุ้ย อันรัวอันรัว
ตายห่ากันอยู่ในรูนั่นเลย
อ๋อกด E ทำให้กัน
คนไม่ชอบชอบเกิดเป็นหนอน
อุ้ย
มุนมุนเหี้ยเลย
อุ้ยเดี๋ยวมูอุ้ยเจ็บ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 
ยืนยืนรับเลย
ธรรมดาก็บินฮักอะ
ไม่พี่รู้พี่รู้เปล่าพี่รู้เปล่าว่า skill ผมคือทำไม่ได้แบบพวกแชร์แชร์กับทุกคนในทีม
นี่เต็มกระบาลไอ้เหี้ยเต็มกระบาล
อ๋ออะไรนะ
กลัวอะไรกลัวอะไรไปน้อง
<laughs>
แปลกว่ะ
ไอ้การช่วยด้วยตายแล้ว
เอาไอ้เหี้ย
กูต่อยอีลูน่าสโนอีลูน่าสโนอีลูน่าอีลูน่าเอ้ย
เราต้องดันรถไป
อย่า กูอ่อนแรงอ่ะ
เอาตัวฮิวมันตายนะไปน้องมีอ่ะ ไปไหน
ไม่
มันกลับ
ตาม
ไม่ไม่ไม่
แล้วไง
ตามไปไหนตามตาม
ไม่คือคือคือคุณจิต
ตามถึงที่ตามถึงที่จะไปไหน
คุณคุณจิตรู้สึกไงครับ
ไปไหนเออ
อะไรครับรู้สึกดีครับมีอำนาจ
ก็ก็ ไม่ก็ก็คือพี่พวกก็ยีรับอันตีบอกว่าไอ้เดอะมูนเนี่ยแล้วผมก็บอกแล้วแล้วผมทำไม่ได้เบของทุกคนแชร์กันอยู่ตอนนี้
อ๋อบอกเลยว่าขี้ผมแตกครับ
โอ
อยู่ผมก็โดนยึดตูดแบบบลูทูธ
้กดเล็บชิปแล้วมันจะโดน damage ได้ไงมีโล่ของซาเลียอยู่
คือซาเลียเลยวะ ไม่ใช่โรคซาเลีย
อ้าวโล่ซาเลีย
มันแค่โรคอากาศ
โอ้โล่อมตะ bubble เลยนะ
หมอแปลกเย็ดตูดผมอีกแล้ว
คือผมโดนไม่น่าล้มไม่อยู่เลย
ไปไหนตามอะไรตามตัวซ้ำหัวตัวซ้ำหัว
เฮ้ย ต่อยแม่งเลยสัสต่อยต่อย
ไม่
ต่อย
อะไรวะ
ต่อย
ไปน้องเป็นที่อะไรไปน้องตายซะไอ้เหี้ย
สวยโอ้ขอจะตาย
เอ้ยกูกูกูกรีดร้องใส่หูมัน
เฮ้ยพี่หยุดอมก่อนพี่หยุดอมก่อน
ไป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 ต้องไม่ต้องให้มันมา
ไปกันไปลุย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 
เข้ามาดิ
เฮ้ยฮักฮักอยากกระโดด ฮักโดดสูง
มึงก็ออกมาดิ
ฮักต่อยหมอแปลกหมอแปลกเลยโดนฮักต่อย
โอ้
อะไรกูอยู่กูอยู่ตีบอกไปให้อยู่
ฮักโกรธเลยฮักโกรธ ฮักโกรธเลยโอ้ซูเปอร์สมัยชื่อเลย
ซับเหรอ
กรีดร้องกรีดร้อง
ซับ
โอ้ยโอ้ยฮักกระทืบพื้นเลย หมอแปลกไอ้เหี้ยตายไม่สุดหมอแปลกไอ้หมอแปลกไม่ต่อย หมอแปลกไม่ต่อย
วินนุมวินนุม
อยู่อยู่
วินนุมวินนุม
ต่อยหมอแปลกหมอแปลกต่อย ไอ้เหี้ยบอสไอ้เหี้ยซุปเปอร์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทหารหนาวไอ้เหี้ยทหารหนาว
อะไรอะไรมาทำมา
วินเทอร์
เฮ้ยอะไรอะไร
พลทหารหนาว
ไหนเหรอกลับ
ต่อยต่อยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเบียวพระจันทร์
ทหารฤดูหนาว
จัน
กับอยู่กับเทพของมึงเลยเฮีย
มาทำไม
เยี่ยมเบียวต่อยต่อยเยี่ยมเบียวพระจันทร์
หมดแล้วมี
ต่อยต่อยเยี่ยทหารหนาว
ไอรอนแมนว่ะ
โคตรโคตรสุดเลยพอพอคิวแม่งเริ่มซับผมแม่งโคตรสุดแล้วแม่งโคตรมันเลยวะ
เกิน
ผมยืนผมยืนจี่สู้กับหมอแปลกเลย
ไม่ไม่ไม่คุณจีต้องบอกว่าเมื่อกี้มันคือกำไรไฮก่อเพราะว่าฮิวผมอะผมผมเล็งไปที่คนอื่นแล้วมันจะชิ่งไปเรื่อยๆแต่ว่ามันจะชิ่งไปถึงคุณจีไหมอีกเรื่อง
ตายสูงได้
ตายหนึ่งผมบินลงไปรับเลย
เออเกิน
แปลงร่างเลยกูเอามันที่กดตรงตรงปุ่มเลย
แต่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 พอเห็นผมเห็นว่าไอ้หมอแปลกบินมันเล่นคุณจีผมก็ฮิวไม่หยุดเลย
โอ้แล้วกูว่าตีใส่
เงี้ยตุ๋ยพอคิวแม่งฮิวปุ๊บกูยืนจี่เลยเอาดิเฮีย
เฮียกูทุ่มหมอแปลกหมอแปลกไม่ตายเฉยเลยเฮียแม่งหายไป
เห็นแล้วแหละไอ้ไอ้ช็อตช็อตสุดท้ายใช่ไหมช็อตล่าสุด
ไม่ตายไม่ตาย
ที่กำลังจะจบ
มันแค่แรงเฉยเว้ย
คือแม่งเกือบคือแม่งเกือบตายแล้วกูยิงช่วยไปอยู่แต่แม่งไม่ตายเฮีย
กูเข้าไปสุยแม่งอยู่ข้างในไล่ตัวซับแม่งแล้ว
เลือดแม่งเหลือนิดนึงนิดนึงแม่งไม่ตายทีกูเลยต้องไปไปช่วยยิงเวนอมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแทงไอ้เดี๋ยวซับระเบิด
มาช่วย
คือคือเวนอมมันแบบว่ามันเอาอะไรไม่รู้ตีอันเอามาบอกว่าผม
อ๋อไอ้อีกมันได้นี่ด้วยนี่หว่ามันได้พลังฮักด้วยนี่หว่า
ใช่ได้ได้พลังฮักไงก็เลยยิงโคตรแรงเลย
แล็กนาล็อกรีเบิร์ด
แบบยืนยืนจี่สู้หมอแปลก
แกมมาชาร์จ
เอาไปซับซับหนึ่งนะ
คือถ้าเกิดว่าผม ผมเล่นตัวนี้ยังดีนะถ้าเกิดผมเล่นโลกินี่คุณจีร้องไห้นะเพราะว่าฮิวมันอยู่ที่พื้น
แต่เรา
ลงมาที่พื้น
คือ
ไอ้นั่นขี่อ่ะ
ผมเปลี่ยนเลยผมเปลี่ยนเป็น
เล่นไม่เป็นไอ้เหี้ย
ไม่ต้องทำอะไรฟุกมึงมึงวางกำแพงดักไว้อะ
เฮ้ยอันนี้ด่านไอ้นี่เหรอด่านวากันดา
ตีตามไป
เออ forever
อะไรนะ
ใกล้กำแพงไว้มึงถึง
เพราะว่าเพราะว่า
ลงในเอดีแม่งหลบโคตรไว
เนี่ยดูดิมันมีรูปหมาติดอยู่ตรง
เฮ้ย
คือเสือดำ
เสือดำ
เดี๋ยวไอ้สัตว์กูปล่อยลากไม้จากมือกูต้อง reload ลากไม้อีกเหรอเนี่ย
ผ่านไข่
ลากไม้มึงไกลมากเลยฟุก
ไม่พี่ก็พี่ต้องรอให้รากต้นไม้มันโตก่อนไงถึงจะยิงต้นต่อไปได้
มันมีมันมีรากไม้อีกับรากไม้เล็บชิปเหรอต่างกันไง
เอ่อรากรากไม้อันนึงอ่ะจะทำ damage เอ่อใส่ศัตรูแต่รากไม้อันนึงอ่ะจะฮิวฮิวก็ลาเพื่อทำ damage ใกล้ๆรากไม้
ไอ้กันมึงมายืนนี่กันกันกลับมานี่ก่อนไอ้บางอยู่นี่บางอยู่นี่ พวกมันทำอะไร
มันไม่ทำอะไรเลย
<laughs>
เรื่องเดียวอะไรเหี้ย
ไปละ
เดี๋ยวตายห่ากันหมด
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
อยากอยากให้มันมีทานอสเข้ามาว่ะใช่ไหม
เฮ้ย อเวนเจอร์ที่แกร่งสุด
อุ้ยอุ้ยเว้ยรถแม่รถแม่
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยว
ไอ้พวกวางบางทางบิดไป
อะไรแมนตายครับ
อะไรอะไรอะไรอีจาอีจาดาว
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยใครไปตรงนู้นอะใครไปถึงตรงนู้นเลย
อีจาดาว
เฮ้ยอเวนเจอร์ที่แกร่งสุด
ไอ้เหี้ย ไกลเกินอเวนเจอร์ที่แข็งแกร่งที่สุด
คือตายห่าพอดี
ตาขาวเหรอ เอ็กแมนเอ็กแมนชิบหายละชิบหายแล้วเอ็กแมนอุ้ยไม่ไหว เอ็กแมนตัวแกทางแท้งเลยเฮีย
ช่วยช่วยกันลุมเอ็งไม่ก่อนนะคุณก็ถอยมาคุณก็เอ้ยไม่ใช่คุณจิเออใครใครนะคุณการถอยมา
ที่ต้องดูเอ็กแมนว่าแม่งดูดเลือดกูเยอะ
มันลงซับมันลงซับฮัลโหล
มีตัวซับมีตัวซับทำไรทำไรทำไรไปไหนอะ
โอ้ยกูโดนเอ็กเมนเฮ้ยโอ้โห อะไรตู้
กูลากไม้ล้วงดาก
ไปแล้วไงคุณ
เฮ้ยกูดอมกูด
ล้วงมากเองเออ
อมกูด อมแอมต้นไม้แอมต้นไม้
ฮิวทีฮิวที
อยู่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 
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ไอ้รถรถตัวซับรถตัวซับรถตัวซับเลยรถตัวซับเลยรถตัวซับ
เอาเดินถอยไปไหนอะ
เลย
เฮ้ยเดินถอยไปไหน
ซับ
เฮ้ยเวนอมเหรอ
อะมีนอมโอ้ยหนีเลย
ซับโดนล้วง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 ช่วยด้วย
รถซับเลยรถซับเลยรถซับรถซับ
ยิงไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยกูยิงไม่ทันแล้ว
โอ้
ใครใครอยู่ตรงนั้นโอ้
โอ้โห เวนอม
เรา
ย
แม่งถึกหาย
มีสามอ่ะเรามีสิบอยู่ข้างหลังแล้วก็ต้องกลัวเราลงได้
ไฟอะไรมันไหม้วะไอ้เหี้ย
วูล์ฟเวอรีนมันไอ้นี่ว่ะกันวูล์ฟเวอรีนแม่งเกิดว่ะ
วูล์ฟเวอรีนมันอะไรวะมันแก้ทางแทงได้อะมันมันดูดเลือดมันตีดูดเลือดเรา
ชิบหายแล้วโอ้โหล็อกเก็ตตาย เฮ้ยโอ้โหเชี่ยล็อกเก็ตมัน
โอ้
ulti ล็อกเก็ตของมัน ulti
แย่ละ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว มาขวางแล้ว
กันคนเดียวนะตรงนั้นอะ
ไม่เป็นไรกูมี Avenger Assemble อยู่ไม่กลัว
โอดินฟอส
เอาเอาตัวเอาตัว carry เดียวตัว carry
เฮ้ยกูปา
เอาเหี้ยล็อกเก็ตเนี่ย
กูปานี่ stun ได้กูกำลังเดินไปกู
เอาตาย
มาแล้ว
ช้ามาก skill E กูเห็นมันมีดาวมง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
damage ที่อะไรมันดูโง่จังวะ
ไอ้เหี้ยใครไอ้เหี้ยว่าแม่งมันฉีดกู
ไม่ไม่คือ มันมันจะทำ damage ต่อเมื่อมันโตเต็มที่พี่บุ๊ก มันต้องมาถึงเวลามันจะโต
Avenger Assemble ช่วยด้วยช่วยด้วยยังไม่ไหวแล้วโอเคขอบคุณมาก รถตัวซับรถตัวซับเลยได้โดนโดนรวบโดนรวบอ่ะโดนรวบโดนรวบโดนรวบ
อุ้ยตันสามมันสวย
สนุกเลยรวบ
เฮ้ยอะไรแม่โลมาอะไรแม่โลมาเคยเห็นอะไรแม่เห็นเรา
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่เขาก็
เป็น
ฟันกูอยู่เนี่ย
ปั่นอะไรปั่นไปเลยตายซะไอ้เหี้ย
ต่อยแม่งเลยสด
ปั่นได้เหรอ
โอ้ยยี่กูไม่ต่อยแรงเหมือนกันนี่หว่าไอ้สัส
พวกมันทำอะไร
ไม่ทำอะไรเลย
พี่พี่พี่ว่าเซ็ตของเลยพี่เซ็ตของรอเซ็ตของรอ
มันไม่ทำอะไรเลย
ที่กี้พี่มันวางได้เรื่อยๆไม่มีจำกัดนะแบบว่า
เออมันวางได้เรื่อยๆผม
ไม่มีแม็กอะ
มันมีจำกัดอยู่นะโล่ใหญ่อันหนึ่งโล่เล็กสามอัน
อ๋อเหรอ
ถ้าวางใหม่มันจะหาย อุ้ยไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเรา
ไม่แย่ละ
จะเอ๋
ก็มันเอานี่มาแล้ววะเพนเพนนีปักเตอร์ มันไม่เปิดอันติเข้ามาเลยวะ
ก็มันเหมือนอันติพระไม่ใช่
อุ้ยโรตัน
พาเพนิ
ล็อกเก็ตตายไปน่ะล็อกเก็ตรอดโอเค
โอ้ตายโดนเอ็กเมน
โอ้ตายโอ้หายแล้ว
โอ้
ติดถูก
เอาเลยว่ะลือได้คิว
ได้ดี
เออแมนยิงไปก่อนแล้วแมน
โอ้ยื้อยังไงยื้อยังไง
ไป
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ตายไปแล้วเลยคือคนเดียวตายไปแล้ว โอ้ผมโดนไอ้ผมผมโดนผมโดนไอ้ไอ้นินจาเข้ามาล้วงอันติดแต่ผมคนเดียวเลยอ่ะ
คุณต้องปีน
แต่
ทำแรงเกิน
ได้ครับ
ไอ้ที่เอ็กบิดเนี่ยอะไร
เฮ้ยมึงอะไรมึงขวนอะไรอะขวนอากาศเหรอเวนเจอร์ที่แก่งสุด
ขวด
ถามเรื่องที่
ที่ไหนฟาลูเลยฟาลูอัดเลย
ฮิวฮิวฮิวไม่ไม่ไหวไม่ไหว
ล้วงข้างหลังเลยล้วงข้างหลังเลย รถตัวฮิวเลย รถตัวฮิวเลยรถตัวฮิวเลยรถตัวฮิวเลย รถตัวฮิวเลย
เฮ้ยอันนั้นเป็นยิงกัน
ล็อกเก็ตโอเคล็อกเก็ตหนีได้อยู่
แย่ละ
อเวนเจอร์ที่แก่งสุดอเวนเจอร์ที่แก่งสุดไอ้สัตว์
รถตัวฮิวเลยรถตัวฮิวรถตัวฮิวเลยก็ตีเอ็กแมนต่อตีมันตีมันต่อ
ไงอเวนเจอร์ที่แก่งสุดไอ้เหี้ยพวกกูเครื่องติดแล้วนะ
เฮ้ยกูมีกูมี ulti แล้วกูมี ulti แล้วกูพร้อมรวบกูพร้อมลาเวท
เด็กก็จะเป็นอเวนเจอร์ที่แข็งใจที่สุดแต่กูเป็นหัวหน้ากลุ่มเลยด้วย
นี่อเวนเจอร์ที่แก่งสุดนี่
อากู
นี่อเวนเจอร์ที่แก่ง
ไอ้ตัวฮิวอยู่ข้างบนอ่ะล้วงเลยล้วงเลย
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกัปตันประเทศไทย
มันแค่มึงไม่ตัวฮิวมึงก็สู้กูไม่ได้
ขึ้นกันยังไงวะเธอขึ้นไปแล้วขึ้นไปเลย
อเวนเจอร์ที่แก่งสุด
ไม่ต้องเราพวกแห
อันนั้นไม่เราหลับ
เราว่าตียิงผมคนเดียวเลย
ช่วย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 
เข้ามาเข้ามา โอ๊ย ปิดรูแม่ง ปิดรู โอ้โหไม่ไหววะจากเมื่อกี้อยากอันตีอยู่มันรวบสวยเลยสามสี่ตัวเลย
โอ้ย
โอ้ย
กำลังเข้ากำลังเข้า
ไอ้เหี้ย
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
โอ้โหแม่งหลบทัน
ต้อง damage ไอ้ support ไม่ให้ตายก่อน ไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงอร่อยเลยไอ้สัตว์
มันลดตัวยิงมันลดตัวยิง
นี่ไงอเวนเจอร์ที่แก่งสุด
มี symbiote ด้วยเหรอ
เฮ้ยใครก็ได้ฮิวกูที
ยิงก็ยิงแล้วตามแล้ว
ฮิวแล้วนะฮิวไปแล้วนะจะตายอีก
ฆ่าฆ่าเพนนีฆ่าเพนนีได้ฆ่าเพนนีได้
แล้วแล้ว
<laughs>
เวนเจอร์ที่แก
อะไร อะไรไปไหนไปไหนน้องน้องไปไหนน้องไปไหนน้องไปไหน
เวนเจอร์ที่แกงสุดอะไรอะไรขวนอะไรมันรู้สึกคันคันว่ะ รู้สึกคันคันว่ะ
หลังเข้าหลังเข้าตาหลอดเข้า
เฮ้ยช้ามาแล้วพระ
ของจริงครับของจริง
โดตา
รูแม่งเลย
โดต้าเพิ่งเล่น
โอ้เอาแล้วไม่มีใครหิวอ่ะตายกันหมด
ติดรู
หิวแล้วนะหิวไปแล้วหิวไปแล้วแต่ตายอยู่ดี
ไม่เล่นแล้วเหรอ
อ่ะแล้วแต่ได้หมด
อันนี้คนเต็มแล้วดีเนี่ยหกคนนี่
ไม่ไม่
พันหนึ่ง
ที่เราไม่อยู่
จับไปทุกเรื่อง
ไม่อยู่
แต่อยากเล่นโดตา
ได้
มาเร็วไอ้ฟิว
แล้วแต่
แต่เล่นโดตา
ดูแม่เนี่ย
ฉลามฉลามฉลาม
ฉลามชอบงาคนโดตา
เฮ้ยเอาเวนเจอร์ที่แกงสุด
ตีตี
ผมเล่น
ผมเล่น
ผมเล่นได้นะคุณจีว่าไง
แมนใช่ไหม
ไม่สนแฮงไม่สนแฮงเลย
ได้หมด
ไม่สนแฮงเลย
แต่คนคนเดี๋ยวเดี๋ยวกันไม่ได้เล่นด้วยเดี๋ยวเล่นอันนี้ก่อนก็ได้
แฮงด้วย
เข้าเกมน้ำได้ดีเฮีย
ที่แกงสุดเวนเจอร์ที่แกงสุด
แบทแมนใช่ไหม
อืมเวนเจอร์ที่แกงสุด
โจ๊กเกอร์
แบทแมนใช่ไหม
โจ๊กเกอร์
แบทแมนเฮียอะไร
เอา อเวนเจอร์ที่เก่งที่สุด
เอ้ยไม่ไหวแล้ว
ตีเครื่องตีเครื่อง
กูโทนี่กับตาก่อน
โกรธแล้วโกรธแล้ว
นี่เอ้ยเล่นตัวเดียวกันเลยเล่นหลักผมเลย
โอ้ยสตาร์วอร์
เออมันปวดใหญ่เลยมันปวดใหญ่เลยช่วยด้วยช่วยด้วยอ้า
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วตีตีตีตัวฉลาม โอเค ช่วยแล้วมาช่วยแล้วเอ็กเอ็กเมนเหรอเอ็กเมนที่อะไร
เอ็กเมน
กูเรียกเอ็กเมนกูไม่เรียกมูลีน
ด้วยจะตาย
อะไรเพนนีเพนนีคนอะไรใครให้วางเครื่องใครให้วางเครื่องไม่วางกู กูเล่นยังไงเนี่ยอะไรนะปาโลปาโล
ไม่ตายได้เหรอ
ปาโล
What เดี๋ยวอันติโดนเต็มๆตัวไอ้เชี่ยนั่นเลยนะ
มัน damage มันไม่ได้เอาตายครับ
มามาครับผิดจ้ะ
ไม่มันมันไม่มีอะไรเลยมันเลือดมันทำตัวมันธรรมดาเลยไม่ได้มี buff อะไรเลย หรือไงหรือ ulti กูติดกำแพงล่องหน
เชอร์พันนิเชอร์พันนิเชอร์ทำไรพันนิเชอร์
ระวังฉลามนะระวังฉลามนะฉลามเข้านะ
สามตาย
เฮ้ยสตาร์ลอด
เหี้ยวิ่งอะไรเยอะแยะไอ้สัตว์
ต่างฮิวยังวะ อะไรอะไรมึงอะไรมึง
สวย
จบ
เออเจอที่แกงสุด
พี่ครับน้อง โอ้โหพี่มีมันนีอยู่ในมือห้าเม็ด
ไอ้กูนี่แม่งเล่นเหมือนเหมือนไอ้ไอ้นกในในเอลเลย
มันยังไหว
เฮ้ยนี่ผมฆ่าไปสิบหกตัวเลย
โอ้ยทั้งวันยังไหวกับตันสามสองคิว
เกินพี่พี่ฆ่าไปเท่าไหร่ห้าคิว
จริงหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย cancel
เฮ้ยอย่าเพิ่งกดแมทดิโอ้ my god
ไอ้กดมา
โอ้อะไรเงี้ยก่อนก่อนกูไม่เล่นโดต้าอะไรเงี้ยก่อนกัน
กินข้าวดีกว่ากินข้าว
ไปรีบกด
เนี่ยก็ไม่เล่นโดต้าดิเงี้ยเฮีย
ออกไปกินข้าวดีกว่ากินข้าวกูกินข้าวกินข้าว
เกิน